สวัสดีครับพบกับผม นิวตรอนเกมมิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้นิวตรอนเกมมิ่งก็จะมาบอกว่า <laughs> ตอนเกมมิ่งก็ถ้าครบ 100 นะ ผมอะ ไปเต้นแม่งเลยนะ กลางถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่ที่แถวบ้านผมนะ แต่บ้านผมที่อยู่ตรง ไหน เอาครบจริงอะแล้วผมว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้น แต่จะเต้นเลยเต้นแบบที่ทุกคนที่ไม่เคยเห็นที่เต้นแบบกวนๆอะ มีทุกท่าเลยจะเต้นเลย แล้วก็จะแบบ ใส่แว่นใส่อะไรกันด้วยนะ แล้วก็ ถ้าไม่ถึงผมก็ทำให้มันดังไปเลย แต่วันเสาร์เนี้ย เสาร์ก็พรุ่งเนี้ย ทำแม่งเลยนะ ไม่ต้องดังหรอก เต้นแม่ง กวนตีนอะเออกวนส้นเท้าไปเลยกวนส้นตีนนั่นน่ะ เออ แล้วแบบ พร้อมต่อยกล้องด้วยนะ พร้อมต่อยกับคนดูด้วยนะ พร้อมบวกพร้อมบวกมา พร้อมบวกแล้ว ก็พร้อมแบบจะเต้นอะ จริงๆมาได้นะ อยู่ยาหรือว่าใครที่รู้จักวัดมาน่ะ มาเลย มาหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวฝากไว้เนี่ย เอาข้างนี้ไม่เอานั่นข้างนี้เลย ไอ้สัตว์ พอ